อยากให้ลูกเลิกร้องไห้ตอนกลางคืน อย่าทำห้าสิ่งนี้ ที่หนึ่งปล่อยให้ลูกนอนต่อหลังแปดโมงโดยไม่ปลุก แล้วก็พาเข้านอนหลังสามทุ่ม ข้อที่สอง ให้ลูกอยู่ในห้องที่เปิดไฟสว่างตั้งแต่เย็นจนถึงเข้านอน ข้อที่สามตอนกลางวันให้ลูกอยู่แต่ในห้องทั้งวันโดยไม่เจอแสงแดด ไม่พาลูกออกไปไหน ที่สี่ทำให้ลูกหยุดร้องตอนกลางคืน โดยการพาออกมานั่งเล่นในห้องที่สว่าง หรือว่าพาลูกออกมาดูทีวีหรือขับรถนั่งเล่นค่ะ ข้อที่ห้าพาลูกเข้านอนแล้วก็เล่นมือถือไปด้วย อย่างนี้ลูกจะไม่รู้จักเวลาการนอนนะคะ ว่าเวลาไหนควรนอนเวลาไหนควรเล่นค่ะ และถ้าคุณพ่อคุณแม่ตอบใช่แม้แต่เพียงข้อเดียวนะคะ แสดงว่าพฤติกรรมเหล่านั้นกำลังทำให้นาฬิกาชีวิตของลูกมีความผิดพลาดค่ะ ต้องรีบเปลี่ยนด่วนเลยนะคะ เพราะว่านั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกไม่รู้จักเวลา และก็ทำให้ร้องขึ้นมาตอนกลางคืนได้ และถ้าใครนะคะที่มีคำถามสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe ช่องด้วยนะคะ